หญ้าไทเป ทางเลือกใหม่ของสนามหญ้าที่คุณอาจกำลังมองหา หากคุณกำลังมองหาทางเลือกใหม่สำหรับสนามหญ้าที่บ้าน หรือเบื่อหน่ายกับการดูแลหญ้าแบบเดิมๆ ที่ต้องตัดบ่อย รดน้ำเยอะ และเปลืองงบประมาณ วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับหญ้าไทเป ที่กำลังเป็นที่นิยม และถูกพูดถึงอย่างมากในหมู่คนรักสวน โดยคุณสมบัติที่โดดเด่น และแตกต่างจากหญ้าทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด มาดูกันว่าหญ้าไทเปมีดีอย่างไร และเหมาะกับใครบ้าง หญ้าไทเปคืออะไร ทำไมถึงน่าสนใจ หญ้าไทเป Taiwanese grass หรือที่บางคนรู้จักในชื่อหญ้ามาเลเซียใบเล็ก เป็นหญ้าตระกูลเดียวกันกับหญ้านวลน้อย แต่มีใบที่เล็กละเอียดกว่ามาก ลักษณะใบจะกลมเล็ก สีเขียวเข้มสดใส แผ่เลื้อยไปตามหน้าดินคล้ายพรม หญ้าชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนชื้น ทำให้มีความทนทานต่อสภาพอากาศในประเทศไทยได้เป็นอย่างดี จุดเด่นที่ทำให้หญ้าไทเปโดดเด่นกว่าหญ้าชนิดอื่นคือ การเจริญเติบโตที่ช้ามาก ทำให้ต้องตัดบ่อย และทนทานต่อการเหยียบย่ำได้ดีเยี่ยมค่ะ ข้อดีของหญ้าไทเป ทำไมต้องเลือก หนึ่ง ประหยัดเวลาและแรงงานในการดูแลอย่างมหาศาล นี่คือข้อดีอันดับหนึ่งที่ทำให้หลายคนตกหลุมรักหญ้าไทเป ด้วยความที่มันเติบโตช้ามาก ทำให้คุณแทบไม่ต้องตัดหญ้าเลย หรือถ้าตัดก็อาจจะปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้น เทียบกับหญ้านวลน้อยหรือหญ้ามาเลเซียที่ต้องตัดทุก สองถึงสี่ สัปดาห์ ถือเป็นการประหยัดเวลาและแรงงานไปได้เยอะมาก เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลสวน หรือไม่อยากจ้างคนสวนบ่อยๆ สอง ประหยัดน้ำอย่างเห็นได้ชัด หญ้าไทเปเป็นหญ้าที่ทนแล้งได้ดีเยี่ยม ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยเหมือนหญ้าทั่วไป โดยเฉพาะเมื่อหญ้าตั้งตัวได้แล้ว คุณอาจจะรดน้ำแค่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือน้อยกว่านั้น ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ นี่เป็นข้อดีที่สำคัญมาก ในยุคที่น้ำมีค่าและต้องการประหยัดทรัพยากร สาม สวยงามและเป็นระเบียบตลอดเวลา ด้วยใบที่เล็กละเอียด และลักษณะการเลื้อยคลุมดิน ทำให้สนามหญ้าที่ปลูกหญ้าไทเป ดูเนียนเรียบคล้ายพรมสีเขียวสดใส มองแล้วสบายตา ให้ความรู้สึกผ่อนคลายและสะอาดตาอยู่เสมอ เหมาะกับการสร้างบรรยากาศสวนที่ดูเป็นระเบียบและโมเดิร์น สี่ ทนทานต่อการเหยียบย่ำและคืนตัวได้ดี แม้ใบจะเล็ก แต่หญ้าไทเปมีความแข็งแรง ทนทานต่อการใช้งาน ไม่ว่าจะเด็กวิ่งเล่น สัตว์เลี้ยงเดิน หรือจัดกิจกรรมต่างๆ บนสนาม หญ้าก็จะไม่ช้ำง่าย และสามารถคืนตัวกลับมาสวยงามได้รวดเร็ว ห้า ปลูกง่าย ดูแลง่าย แม้ไม่มีประสบการณ์ หญ้าไทเปเป็นหญ้าที่อึดและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี การปลูกก็ไม่ยุ่งยาก สามารถปลูกได้ทั้งแบบเป็นแผ่น หรือแบบแยกกอ ทำให้มือใหม่หัดจัดสวนก็สามารถมีสนามหญ้าสวยๆ ได้ไม่ยาก หก ลดการเกิดวัชพืช ด้วยความหนาแน่นและลักษณะการเลื้อยคลุมดินของหญ้าไทเป ทำให้วัชพืชมีโอกาสงอกขึ้นมาได้ยากกว่าสนามหญ้าชนิดอื่น ช่วยลดภาระในการกำจัดวัชพืชไปได้มาก ข้อควรพิจารณา หญ้าไทเปมีข้อจำกัดอะไรบ้าง หนึ่ง. ราคาสูงกว่าหญ้าชนิดอื่นในเบื้องต้น โดยทั่วไปราคาของหญ้าไทเปต่อตารางเมตร จะสูงกว่าหญ้านวลน้อยหรือหญ้ามาเลเซียอยู่พอสมควร แต่หากมองในระยะยาว เมื่อรวมค่าดูแลรักษาที่ประหยัดไปได้ ก็อาจจะคุ้มค่ากว่าในที่สุด สอง. ไม่เหมาะกับพื้นที่ที่มีร่มเงาจัด แม้จะทนทาน แต่หญ้าไทเปก็ยังต้องการแสงแดดอย่างน้อยวันละ สี่ถึงหก ชั่วโมง หากปลูกในพื้นที่ที่ร่มจัดมากๆ อาจจะไม่เจริญเติบโตได้ดีเท่าที่ควร หรือหญ้าอาจจะยืดและไม่สวยงาม สาม. อาจไม่เหมาะกับคนชอบหญ้าฟูฟูๆนุ่มๆ เนื่องจากหญ้าไทเปมีใบที่เล็กและสั้น ทำให้ความรู้สึกในการเหยียบย่ำจะแตกต่างจากหญ้าฟูฟูๆเช่น หญ้าญี่ปุ่น หากคุณชอบความนุ่มนวลและฟูฟอง หญ้าไทเปอาจจะไม่ตอบโจทย์ตรงนี้ สี่. การติดตั้งอาจต้องใช้ความประณีต เพื่อให้สนามออกมาสวยงามเรียบเนียน การปูหญ้าไทเปอาจต้องใช้ความประณีตในการเตรียมดิน และปูแผ่นหญ้าให้เรียบเสมอกัน สรุปหญ้าไทเปเหมาะกับใคร หญ้าไทเปเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมไปสำหรับ เจ้าของบ้านยุคใหม่ที่ต้องการสนามหญ้าสวยๆ แต่มีเวลาน้อย ไม่ต้องการดูแลจุกจิก ผู้ที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาวทั้งค่าน้ำและค่าบำรุงรักษา ผู้ที่ต้องการความเรียบง่ายและเป็นระเบียบสไตล์มินิมอลหรือโมเดิร์น ผู้ที่ต้องการสนามหญ้าที่ทนทานต่อการใช้งาน เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กหรือสัตว์เลี้ยง ผู้ที่ต้องการลดการใช้สารเคมีในการดูแลสวน หากคุณพร้อมที่จะลงทุนในเบื้องต้น เพื่อแลกกับความสะดวกสบาย ความสวยงามและการประหยัดในระยะยาวหญ้าไทเปคือคำตอบที่น่าสนใจอย่างยิ่งค่ะ ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าคุณสมบัติเหล่านี้ตอบโจทย์ความต้องการของคุณหรือเปล่า หวังว่าบทความรีวิวนี้จะให้ข้อมูลครบถ้วนและเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของคุณนะคะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ถามมาได้เลยค่ะ